สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะฮะเพิ่ง อาบน้ำเสร็จนะครับ เช้าเลยตื่น8 โมงเดี๋ยวต้องไปงานที่ งาน cactus นะครับ น่าจะเป็น cactus ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับถ้าใครว่างก็ไปเที่ยวกันที่สวนสนุกแคคตัสได้นะครับ วันนี้โอ้โหทั้งวันเลยนะฮะต้องรีบตื่นเช้ามาเพื่อมาถ่ายคลิปก่อน นะครับเพราะว่าวันนี้มีเก่งก่อนเกมและที่สำคัญคือ เพิ่งได้บ้องข้าวหลามมาด้วย <laughs> ทั้ง อาร์เนอร์ชล็อตนะครับแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ นะฮะเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันอีกสักทีหนึ่งนะฮะอีกสักครั้งนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย บ้องข้าวหลามมันมีจริงไหมอาถรรพ์เพราะว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับทีมในพรีเมียร์ลีกหรือผู้เล่นคนใด นะครับที่ได้ บ้องข้าวหลามแล้วส่วนใหญ่นะใช้คำว่าส่วนใหญ่ จะเจออาถรรพ์บ้องข้าวหลามนะครับ ซึ่ง ล่าสุดที่ผ่านมานะฮะก็จะเป็นอาร์เนอร์สล็อตกับบังโมได้ทั้งคู่เลยทั้งโค้ชทั้งผู้เล่นเลย เช้านี้นะครับเดี๋ยวหนูจะไปเปิดงาน cactus นะครับที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะใครว่างมาเจอกันได้นะครับที่บูธสวนสนุกแคคตัสนะครับหลังจากนั้นบ่ายก็จะไป คอนเสิร์ตแดนบีม นะครับวันนี้มีคอนเสิร์ต นะครับคอนเสิร์ตใหญ่แล้วบอกเลยว่าเมื่อคืนไปซ้อไป run through มา สนุกมากหนูบอกเลยว่าสนุกมากนะครับก็ใครที่เป็นแฟนคลับแสบสนิทนะครับยินดีด้วยนะครับกับ ตั๋ว เพราะว่ามันมีการ reunion นะครับมันมีการ reunion พบกับ นักแสดงจากแสบสนิท นะครับแล้วก็ อยากให้ไปอ่ะไม่อยากให้ spoil นะครับถ้าใครมีตั๋วนะฮะอยากให้ไปเดี๋ยวเจอกันที่นั่นนะครับวันนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับอ่ะ ส่วน เกมในวันนี้นะครับหนูไม่ทราบว่าหนูจะได้ดูหรือเปล่านะเพราะว่า 4 ทุ่มคอนเสิร์ตยังไม่น่าจะเลิก นะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรครับนานๆทีเนาะ อ่ะเรามาเก่งก่อนเกมทีละคู่เลยแล้วกันเนาะนะครับ พรีเมียร์ลีกสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เกมที่น่าสนใจก็มีให้สนใจพอสมควรจะมี2คู่นะครับ อาร์เซนอล นะครับพบกับเอเวอร์ตันนะครับ ไอ้ปืนโตไอ้ปืนใหญ่นะครับ พบกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน นะครับในเอมิเรตสเตเดียม อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นนิวคาสเซิลกับเลสเตอร์นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูล เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของฟูลแลมนะแต่คู่ดึก ก็จะมีนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับ แอสตันวิลล่านะครับไม่ละไล่เรียงมาทีละคู่นะครับแต่หนูขอเก็บคู่ลิเวอร์พูลไว้คู่สุดท้ายแล้วกันเนาะ ไม่เสียเวลานะครับวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์นะครับอันดับก็ไล่เลี่ยกับอิปสวิชอันนี้เขาเรียกว่าเป็นศึกหนีตายทั้งคู่ทั้งวูฟแฮมตันและอิปสวิชทาวน์นะฮะทั้งหมาป่าและม้าขาววันนี้ฟัดกันที่บ้านของ หมาป่า นะครับ อันดับเนี่ยน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดขอไปติดกันเลยอันดับติดกันเลยท้ายตารางนะครับก็แย่งกันแบบ แย่งกันหายใจอ่ะ นะฮะเพราะว่าถ้าวูฟแฮมตันชนะได้ ก็เฮือกอีกเฮือกหนึ่งนะฮะอิปสวิชชนะได้ก็ขึ้นมาอีกเฮือกหนึ่ง ส่วนถ้าเสมอกันก็เจาะกอดคอกันจมน้ำลงไปนะ คู่นี้คาดว่า นะฮะเกมน่าจะออกมาเมามันแหละนะฮะแต่ว่าประตูจะยิงกันเยอะหรือเปล่าไม่ทราบ ฟันธงว่าเจ้าบ้านนะครับวูฟแฮมตันเบลเลอร์น่าจะไม่แพ้นะครับเฉือนชนะไปได้ นะครับ อีกคู่หนึ่งนะฮะอันเนี้ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเพราะว่า นิวคาสเซิล นะฮะเล่นในถิ่นตัวเองเซนต์เจมส์ปาร์คเนี่ยเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่ง ฟอร์มดีว่ะ <laughs> รุดฟริตลอยนะครับเข้ามาคุมทีมนะฮะถือว่าเป็นทีมที่แพ้ยากพอสมควรล่าสุดโดนนำ 2-0 กลับมาตีเสมอ 2-2 นะฮะแต่ก็นั่นแหละฮะ นิวคาสเซิล <coughs> ในบ้านของตัวเองเซนต์เจมส์ปาร์คมันคือนรกของทีมเยือนแต่หวังว่าวันนี้ นรกจะแตกนะฮะ ถ้าเอาตามใจอ่ะใจหนูก็เชียร์เลสเตอร์ทั้งใจอยู่แล้วนะฮะเลสเตอร์ทั้งใจ แต่ว่าถ้าให้ฟันธงลงตะกองจริงหนูว่า นิวคาสเซิลไม่แพ้แล้วกันนะฮะในเซนต์เจมส์ปาร์คไม่แพ้ มีโอกาสชนะสูง อันนี้ถ้าฟันธงตามความน่าจะเป็นนะครับตามหลักการตามฟอร์มตามความน่าจะเป็นนะฮะแต่ขอให้หนูฟันธงผิดคู่นี้ ขอให้เลสเตอร์บุกชนะนิวคาสเซิลนะฮะจะได้หายใจคอโล่งสักที นะครับฟันธงว่านิวคาสเซิลไม่แพ้ครับ อาจจะชนะถึง3-1นะครับในบ้านของนิวคาสเซิล คู่ต่อไป เอาคู่ นอตติงแฮมฟอเรสต์กับแอสตันวิลล่าขึ้นมาก่อนแล้วกันนะฮะมันเตะดึกนะ แต่ขอพูดก่อน คู่นี้อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่ แอสตันวิลล่านะครับในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็เพิ่งทำผลงานได้ ดีเลยนะฮะ ใช่ไหมใช่ดิ ใช่ ล่าสุด ลอสบัคเล่ใช่ไหม ที่ยิงในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือใช่ลอสบัคเล่ยิง ถูกนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับกับแอสตันวิลล่านะฮะคู่นี้ก็กระท่อนกระแท่นกันมาแต่ว่าก็ยังอยู่ในกลุ่มหัวตารางนะครับในยังอยู่โซนเหนืออยู่นะครับอันนั้นนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ5แอสตันวิลล่าอันดับ6นะครับประตูได้เสียก็ นอตติงแฮมฟอเรสต์บวก1แอสตันวิลล่า0นะฮะเสมอตัวแต่3เกมหลังเอา5เกมหลังสุดนะครับแอสตันวิลล่าชนะ3เสมอ1แพ้1ในทุกรายการ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับชนะ2แพ้3นะครับ head to head กันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โอ้โหคู่นี้ค่อนข้างยิงกันพอสมควรบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไป 2-0 บ้านแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าชนะ 4-2 นะครับ ลูกการย้อนกลับอีกนะฮะ 2022 2023 พรีเมียร์ลีกนะ วิลล่าชนะในบ้านตัวเอง 2-0 นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอในบ้านตัวเองกับวิลล่า 1-1 เพราะฉะนั้น บ้านฟอเรสต์เหรอ หนูว่าด้วยแรงฮึดนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่แพ้ นะครับไม่แพ้ เสมอไปคู่นี้นะครับ เพื่อดึงแต้มแมนยูจะได้ขึ้นมาไม่ <coughs> โทษครับ <coughs> อ่ะ มาถึงคู่ 4 ทุ่มอีกคู่หนึ่งนะครับก็คืออาร์เซนอลพบกับเอฟเวอร์ตันนะครับตอนนี้นะฮะอาร์เซนอลก็กลับมา โอเคแล้วฟอร์มเข้าที่เข้าทางหลังจากได้มาตินโอเดการ์ดมานะครับตอนนี้อยู่อันดับ3เอเวอร์ตันอยู่อันดับ15หนูว่าวันนี้เชียร์อาร์เซนอลทั้งใจ <laughs> อาร์เซนอลทั้งใจถึงแม้ว่าจะเป็นคู่แข่ง แต่ก็ ไม่รู้อ่ะ ไม่อยากเชียร์เอเวอร์ตันเลย <laughs> คู่นี้นะฮะใน สามเกมหลังสุดนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2022-2023 อาร์เซนอลชนะในบ้าน 4-0 เอเวอร์ตันนะครับแพ้คาบ้านให้อาร์เซนอลฤดูกาลถัดมานะ 0-1 และอาร์เซนอลชนะเอเวอร์ตันในบ้าน 2-1 ไม่ง่ายนะ เดี๋ยวจะให้เอเวอร์ตันบุกสร้างเซอร์ไพรส์ <laughs> หนูเชื่อว่า ด้วยเกมของอาร์เซนอลอ่ะตอนนี้มันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเอเวอร์ตันต้านยาก ถึงแม้ว่าหนูอยากจะ ใจก็เหลื่อมๆไปทางเอเวอร์ตันนะ คือหนูมีติดไปนงพี่จอมไว้ว่าถ้าสมมติเอเวอร์ตันตกชั้นน่ะ หนูได้ข้าวพี่จอมมื้อหนึ่ง พี่ตันบอกเอาไม่พี่จอมบอกเอาไม่ตก แต่ก็ไม่เป็นไรเลี้ยงข้าวพี่จอมเป็นไรไปไรไหม แต่ขอให้เอเวอร์ตันตัดแต้มอาร์เซนอลดีกว่า แต่มันก็ยากอ่ะ ฟันธงนะฮะฤดูกาลนี้ไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้ว อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันไป 3-1 3-1 3-1 อาร์เซนอลไม่แพ้ในบ้านเด็ดขาดวันนี้นะฮะ <laughs> อ่ะ มาถึงคู่ที่ทุกคนลอยคอนะครับ วันก่อนหนูเล่นมุกไปว่าก่อนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่าลิเวอร์พูลยังสะกดคำว่าแผลไม่เป็นนะฮะก็เอาผอพึ่งมา หลายคนก็บอกว่าเฮ้ย คำว่าแพ้เนี่ยมันพอผ่านมึงเอาผอพึ่งมาเล่นก็เป็นมุกเข้าใจไหม จะจริงอะไรจังอะไรกันนักกันหนา ตายแล้ว ทำไมคุณป้าอยู่ราชบัณฑิตยสถานหรือไง ฮะ คุณลุงอยู่พจนานุกรมไทยอย่างเงี้ยเหรอ คือรู้มันแต่มันเป็นการเล่นมุกเล่นคำอ่ะเข้าใจไหม แผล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 แพ้แพ้ แผลอะไรเงี้ย รู้ว่าสระแอพอผ่านไม่โทรแพ้ รู้จักแต่มันเป็นการเล่นมุกจ้าพ่อคุณพ่อขนุนหนังพ่อมหาจำเริญ ตายแล้ว ผิดไม่ได้เลยนะผิดไม่ได้เลย หนูไปออกรายการกตัญญูทูไนท์ ตอบ เคราดปีเก้ได้โอ้ เกมนี้ไอโก้มันได้เปรียบสิมันเล่นบ่อยอ้าวกลายเป็น กูรู้ไม่ได้ซะอย่างนั้น นะคือหนูต้องดูโง่ เหรอ หนูต้องแบบว่าต้องควายอย่างเงี้ยเหรอคุณถึงจะหนำใจคือไปเล่นเกม ไปเป็นแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์พี่จอม แล้วก็เขาให้จับโปสเตอร์มาลองไปดูในรายการกตัญญูทูไนท์อ่ะ เขาก็จับโปสเตอร์มาแล้วก็มาแปะหน้าตัวเองแล้วก็ให้บอกคุณสมบัติ มันไม่เกี่ยวกับเล่นบ่อยเล่นไม่บ่อยมันเกี่ยวกับว่าคุณจับได้ใคร แล้วในความคิดของคุณคุณเดา มันทายได้ไหม พี่จอมดันซวยไปจับได้ไอ้โจเซ่มูรินโญ่ซึ่งมันไม่ใช่นักเตะ คนอื่นได้เป็นนักเตะหมดแต่ซึ่งพี่จอมจับเองไม่มีใครเขาเลือกให้เลยพี่จอมเขาจับด้วยตัวเอง หนูก็เลยบอกพี่จอมมือพี่เหี้ยมากกว่านี้ เขาก็เดาไปเดาไปเดาลอนดอนทวีป ยุโรปอะไรเงี้ย หนูตอบได้คนแรกเคลาดปิเก้คอมเมนต์มาด่าอีก ก็ไอ้โก้มันถนัดเกมนี้อ้าว งงเว้ย สรุปกูรู้ไม่ได้เลยหนูรู้ต้นตีนเลยไม่ได้เลยเก่งก็ไม่ได้ต้องโง่ต้องควายต้องแบบเหรอ ก็งงกับคอมเมนต์เหมือนกันคือหนูก็ บางทีบางครั้งอย่างที่บอกอะ คือถ้าไม่ชอบหนูอะก็แค่เลื่อนผ่าน จริงๆ คือการที่ไปพ่นคอมเมนต์ที่มันเป็น toxic ในเพจของคนอื่นเขาอะก็ควรจะเกรงใจคนอื่นด้วยเพราะบางทีบางครั้ง เขาก็คิดมาแหละ นะครับเขาก็คิดแล้วเขาก็เขาเรียกอะไรอะ เขาเอามาแล้วอะว่าเขาอยากเชิญหนูไปอย่างเงี้ยถ้าไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านก็ได้นี่ มันยังเป็นที่จะต้องไปแบบคือหนูเข้าใจนะว่าคนที่ไม่ชอบหนูอะ ส่วนใหญ่เป็นแฟนแมนยูทั้งนั้นแหละนะฮะคือหนูเป็นคนส้นตีนแมนยูเยอะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่พี่จอมคนส้นตีนเด็กลิเวอร์พูลหรอก พูดกันตรงๆอะแบบเปิดใจอะ แต่การดูบอลการกระแนะกระแหนกันการหยอกการเอินเข้าใจครับมันมีคำว่าเจ็บใจมีคำว่าช้ำใจซึ่งหนูก็เคยเจ็บใจมาก่อน นะพูดเรื่องนี้แล้วยาวแป๊บนึงนะ เข้าใจไหมหนูก็เคยเจ็บใจมาก่อนแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันเจ็บใจแล้วมันทำอะไรได้อ่ะ อ่านหนังสือพี่จอมอำเลี้ยวภูอำนู่นอำกัดฟันกดกดกดเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะจนมันเวลามันผ่านมา10 ปี20 ปี จนมาถึงทุกวันนี้มันเป็นสังคมโซเชียล บางทีก็แมนยูแพ้หนูก็แบบอำบ้างแซวบ้าง กระแนะกระแหนบ้างมีไม่ใช่ไม่มียอมรับว่ามีแต่มันก็เป็นกิมมิคของการดูฟุตบอล ดูฟุตบอลให้สนุกครับ เข้าใจแหละครับว่าบางคนแฟนแมนยูซีเรียสมึงอำกูทำไมคือคนแบบจมไม่ลงอ่ะเข้าใจไหม คนเคยขึ้นอยู่บนหลังเสือ แล้วมันจมไม่ลงอ่ะเข้าใจกูเคยประสบความสำเร็จกูเคยมองพวกมึงจากจุดนี้พวกมึงอยู่ใต้ตีนกูพวกมึงอยู่ข้างล่างกูวันนี้มึงอยู่ข้างบนกูจัดแล้วมาอำกูอีกอะไรเงี้ยเข้าใจครับว่าโกรธ เข้าใจว่าแค้น แต่ควรแยกแยะ เอาจริงๆเราโตๆกันแล้วครับหนูว่าเราควรแยกแยะบอลก็คือบอล การอำกันการแซวกันมันก็คือทำให้แบบ แบบแสบๆคันๆมันไม่ถึงกับต้องโอ้โหเอาเป็นเอาตายบางคนหนูเห็นแบบเอาเป็นเอาตายมีเยอะแยะ ผมเป็นแฟนหงส์นะครับแต่ไม่ชอบนี้ไม่ชอบไอโก้เลย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่เป็นไร นะฮะแต่หนูเชื่อว่าน้อย ส่วนใหญ่จะแบบว่าจะเป็นแฟนหงส์จะเป็นแฟนหงส์ปลอมหงส์เทียมเขาเรียกหงส์เทียมนะฮะ นั่นแหละคือกราบ วอนเลยว่า ถ้าไม่ชอบหนูไม่เป็นไรครับเลื่อนผ่านครับนะเพราะหนูก็พยายาม ทำให้เต็มที่แหละนะครับมันเป็นกีฬาที่หนูชอบ เป็นกีฬาที่หนูรักแล้วก็หนูชอบดู นะครับแล้วก็ศึกษามาแล้วก็แบบ มันเหมือนประดับความรู้แล้วพอเราได้รักในกีฬาประเภทไหนแล้วเรารู้ที่มาที่ไปใครย้ายไปไหนมาไหนไอ้นี่เล่นให้ใครมันรู้สึกมีความสุข นะครับถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรครับ นะครับไม่ชอบหนูก็แค่เลื่อนผ่านแต่คุณไม่ควรไปพ่นคอมเมนต์ที่เป็น toxic ในเพจของเขา เขาตั้งใจทำงานมาเขาก็อยากได้คอมเมนต์ดีๆอยากได้คอมเมนต์ที่มันพัฒนาอยากได้คอมเมนต์ที่มันเป็นกำลังใจเพื่อให้เขาได้ทำงานต่อไปนะครับขอตรงนี้ไว้แหละนะฮะหนูกราบแทบเท้าสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบขี้หน้าหนูนะครับหรือเกลียดหนูก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ คนเรามันไม่ต้องมีคนรักทุกคนหรอกครับมันไม่ต้องมีคนเกลียดทุกคนครับ พระพุทธเจ้ายังไม่มีใครรักท่านทุกคนเลย นะครับเพราะฉะนั้น หนูก็อยากจะบอกตรงนี้ครับว่าถ้าไม่ชอบหนูก็ไม่ต้องไปพ่นคอมเมนต์ toxic หรือไปเป็นแบบ ไปแบบ สาดเสียเทเสียอะไรใส่เขานะครับก็คือเลื่อนผ่านแค่นั้นเองเนาะขอบคุณมากขอบคุณอีกครั้งละกันนะครับอ่ะลิเวอร์พูลฟูแล่มไปไหนเนี่ย มาถึงคู่ลิเวอร์พูลกับฟูลแลมนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เป็นวันสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลหนูเชื่อว่า หลายๆคนนะครับจับตารอดูวันนี้จับตาดูเกมนี้พอสมควรเพราะว่าหลังจากที่ อาร์เนอร์สล็อตได้บ้องข้าวหลามนะครับก็คือเป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยม นะครับประจำเดือนที่ผ่านมา แล้วก็ โมเมนตาล่านะครับได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนที่ผ่านมาเช่นกันอันนี้บ้องคู่เลย มาทั้งผู้จัดการทีมมาทั้งตัวผู้เล่นนะครับ ก่อนอันเนี้ยนะครับบางคนน่าจะรู้แล้วล่ะนะครับไม่ต้องไปเท้าความอะไรเยอะก็คือใครได้ไอ้บ้องข้าวหลามเนี่ยไอ้บ้อง โค้ชดีเด่นหรือแม้กระทั่งฟอเรสต์ล่าสุด พอได้ปุ๊บสะดุดเลย นะ ก็มาดูกันว่า อาร์เนอร์สล็อตจะเรียกว่าคนเหนือดวงได้หรือเปล่า นะ ถ้าวันนี้ ไม่สะดุด ต้องตั้งชื่อเขาแล้วว่าสล็อตคนเหนือดวง ก็ แต่มันในแอนฟิลด์ไงประเด็นคือมันยังอุ่นใจครึ่งหนึ่งคือมันในแอนฟิลด์ นะครับสุดท้ายแล้วหนูว่ายังไงลิเวอร์พูลไม่แพ้ นะครับไม่แพ้ อาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อยอะไรยังไงหนูไม่ทราบแต่หนูเชื่อว่า ลิเวอร์พูลไม่แพ้ครับ นะฮะ โมเมนตาล่าก็กำลังเดินหน้าล่าตะข่ายนะครับตอนนี้น่าจะเป็นดาวนำดาวซันโวในพรีเมียร์ลีกอยู่นะ ฮะเดี๋ยวมาดู line up หน่อย ผู้รักษาประตูแน่นอน นะฮะของลิเวอร์พูลคืออาริสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวาเป็นเทรนต์แบ็คซ้ายเป็นแอนดี้โรเบอร์สันนะครับ เซนเตอร์ตรงกลางก็ยังเป็นโจโกเมสกับเวอร์จิลฟันได นะครับ แน่นอนครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ติดโทษแบนมาไม่ได้นะครับก็จะเป็นเคอร์ติสโจน ไรอันกาเฟนแบลกนะครับแล้วก็โดมินิกโซบอสไล นะครับหน้า ตอนนี้ก็หน้าขวาก็เป็นซาร่านะฮะ หน้าซ้ายก็ ไม่ดีอาร์ตก็กักโปก็จะสลับกันหนูเชื่อว่าวันนี้ดาวินนูนเยสน่าจะนั่งสำรอง นะครับเพราะว่าโอกาสที่อาร์เนอร์สล็อตให้ ในเกมล่าสุดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย มันก็โอ๊ย จะถ่ายคลิปจะมาหอนเรื่องหนาตรงนี้ เห่าหอนอยู่นั่นแหละตายแล้ว หนูเชื่อว่าหน้า3ตัวนะครับ ก็น่าจะเป็น ซาร่ากักโปแล้วก็หลุยส์ดิอาร์ตแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงมันใน game plan มันเป็นยังไงเดี๋ยวก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงมาแหละ หนูรู้สึกหนูคิดอย่างนั้นนะ ก็อย่างที่บอกครับ ขออย่างเดียวนะ วันนี้ไม่ขออะไรอ่ะ ขอไม่แพ้คาบ้านให้กับฟูลแลมและที่สำคัญอยากเห็น อาร์เนอร์สล็อตคนเหนือดวง <laughs> เดี๋ยวก็รู้นะฮะอาถรรพ์มีจริงไหมนะครับ มันอาจจะเป็นคำความเชื่อส่วนบุคคลก็ได้ <laughs> แต่ก็เสียวๆสันหลังอยู่นะครับอ่ะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับติดตามเมื่อคืนนี้นะครับใครที่ดูหนูไลฟ์สดนะฮะหนูแจกบัตรคอนเสิร์ตแดนบีมไปแล้วนะครับแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูออกจากเนี่ยหนูจะไปที่เซ็นทรัลแจ้งนะครับใคร นะครับที่ หนูบอกชื่อไว้เมื่อคืนนี้นะฮะเราตกลงกันไว้ก็มาเอาแล้วกันเนาะ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากฝากอีกครั้งแล้วก็กราบขอบคุณอีกครั้งทุกกำลังใจนะครับทุกข้อความที่ส่งให้มากับหนูบางคนบอกว่าโก้อย่าไปแคร์เลยข้อความบางอันที่มันเป็น toxic หรือว่ามันเป็นที่แบบ คอมเมนต์ลบๆอะไรเงี้ยขอบคุณมากครับคือหนูพยายามไม่แคร์นะหนูขอบคุณมากสำหรับคนที่ รัก นะครับแล้วก็เมตตาหนูแต่ว่าบางทีบางครั้งหนูรู้สึกว่า มันไม่แฟร์กับช่องบางช่องที่เขาเชิญหนูไปแล้วคุณก็ไปบอกว่ากูไม่ชอบไอ้โก้กูไม่ชอบไอ้โก้ คืออย่า ไม่ชอบหนูได้ครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้หนูเรียกว่าอคติ ก็คือไม่สนใจอะไรเลยซึ่งทุกคนเขาบอกเฮ้ยรายการสนุกลองไปดูสิครับกตัญญูทูไนท์ไอตอนที่ทายคำถามอะไรเงี้ย หนูก็รับส่งมุกกับพี่จอมมันก็สนุกอ่ะหนูมองว่ามันก็สนุกมันก็แบบ เขาก็ เขาเรียกอะไรเขาก็ friendly กันทุกคน แต่อย่างที่บอกว่าบางคนแบบ อคติเกินไปนะฮะต้องกราบขอโทษด้วยนะครับก็อย่างที่หนูบอกครับว่า ไม่ชอบหนูไม่เป็นไรครับมีคุณมันเป็นสิทธิ์ของคุณไม่ชอบหนูได้ครับ แต่พยายามอย่าไปพ่นคอมเมนต์ที่เป็น toxic ให้มันรกเพจอื่นเขาเลยครับเนาะขอความกรุณาคือไม่ชอบหนูก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นเอง ขอบคุณทุกคนมากจริงครับเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับกับ งาน cactus และตอนเย็นคืนนี้ 1 ทุ่มนะครับคอนเสิร์ตแดนบีมที่ Impact Arena เมืองทองธานี หวังว่า จะได้ดูครึ่งหลัง นะเมื่อคืนเสร็จก็ 5 ทุ่มกว่าได้ดูนะขอได้ดูครึ่งหลังก็ยังดีเนาะ ขอบพระคุณทุกๆคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs>